สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าทุกคน เดี๋ยวเขาจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกระบวนการ คั่วกาแฟด้วยมือ และกระบวนการดริปกาแฟของเจ้าบ้านแม่ลัว
ตามมาเลยเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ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 
สวัสดีเจ้า ขอมาดูการคั่วกาแฟจริงนะเจ้าวันนี้
นี่กำลังบดอยู่นี่
โอ้
สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้นะเจ้าทางสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่
เจ้า สมาคม ธุรกิจเพื่อการท่องเที่ยวและบริการจังหวัดแพร่เจ้า
ขณะนี้นะเจ้าหมู่เฮาอยู่ที่บ้านแม่ลัวนะเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ซึ่งอยู่ที่บนดอยสูงชันมากๆ และมีสถานที่และวิวที่สวยงามนะเจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู วิธีการคั่วกาแฟด้วยมือ โดยวันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญถึง2ท่านนะเจ้ามาให้ความรู้นะเจ้า ท่านแรกคือท่านผู้ใหญ่เอกพงษ์ท่านฤาษีเจ้า
สวัสดีครับ
ท่านที่สองก็คือท่านผู้ใหญ่พัชรินทร์เตชาเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้เขาจะมาดูการคั่วกาแฟด้วยมือ ซึ่งมันจะมีหลากหลายขั้นตอนเดี๋ยวจะฮื้อจี
โอเคได้เจ้า
เป็นคน ที่มีความสงสัยในเรื่องของกาแฟอ่ะ
อ่า เจ้าเจ้า
วันนี้เขามาเริ่มกันเลยเจ้า
เย้ยเจ้ากระบวนการในการ คั่วกาแฟอ่ะมันยากจะได้ของเจ้าเริ่มตั้งแต่เก็บมาเลยอ่ะสมมติตรงนี้ สมมติอันนี้อยู่ที่ต้นอีนอเจ้าที่ต้นแล้วทีนี้วิธีเก็บของเมล็ดกาแฟต้องเก็บประมาณไหนเจ้าเย้ย
ก็ วิธีเก็บกาแฟนะเจ้าต้องดูที่เม็ดเจ้าเม็ดที่งอมที่สุดเจ้า
ต้องดูจะได้ เจ้า อ๋ออันจะประมาณนี้ก็คือตัวไหนเจ้าอันนี้เนาะอัน
เจ้าเม็ด
นี้งอมสุด
เจ้า
ประมาณนี้นะเจ้าอันนี้งอมสุด เนาะประมาณนี้เนาะแต่เขาจะบรูถูกต้องก็เจ้า
เจ้า ปัจจัยจะก็คือบรูดเลยเจ้ากาแฟนี่นะ
เจ้า เจ้า ก็คือเด็ดเอาตี
เจ้า
คัดเลือกเมล็ดตีว่ามันเป็นสีแดงๆกำๆอีนอเยอะเนาะ
เจ้า
แล้วถ้าเป็นจี้เขาก็ยังบ่เอาถูกต้องก็เยอะ
บ่เอาเจ้า
อ๋อโอเค พอเขาได้เมล็ดนี่เสร็จปุ๊บเขาไปสู่กระบวนการอย่างต่อเจ้าเยอะ
ก็เอาไป สีเชอรี่เจ้าสีเปลือกตัวนี้ออกเจ้าเปลือกแดงๆนี่เจ้า
อืมเขาไปสีเลยเหรอเขาบ่ตากอย่างบ่ผ่านการล่าง
ล้างแล้วเอาไปสีนะเจ้า
อ๋อล่างก่อนเนาะก็คือเด็ดมาเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปล่างก่อนอีเนาะ
เจ้า เจ้า
ล่างก่อนแล้วเขาต้องตากก่อนก่อนหรือว่าบ่ต้องตาก
บ่ตากนะเจ้าเอาไปสีเลย
อ๋อ
บ้านท่านผู้ใหญ่เองนี่เป็นจะสีอยู่เจ้าอ๋อสีเม็ดเชอรี่เจ้า
อ๋อก็คือพอล่างเสร็จปุ๊บก็คือเอาไปสีเพื่อที่จะเอา เปลือกเชอรี่นี่มันออกถูกต้องก่อน
ครับ
แบบนี้ก็เจ้า
อ๋อ
<coughs> แบบนี้ครับ
โอ้
คือไปสีแล้วออกมาเป็นเจ้านี่เลย
อ๋อ
ที่นี่เราประกาศ
อ่าโอเคประมาณจะอี้เนาะ
แล้วถึงจะไปตาก
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อ
ขออนุญาตให้กล้องพอก้าหนึ่งเนาะ
เอาเปลือกออกสีเอาแป้งออก
นี่นะเจ้า
อันนี้เข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าเราเก็บมาอีปุ๊บแล้วก็เอาไปตาก
เนี่ยนะเจ้า โอเค สีพอสีเสร็จปุ๊บมันจะเป็นเจอี้เลยมันก็ผู้ใหญ่
ครับ เป็นกะลาเนี่ยตากเป็นกะลา
เป็นกะลาโอเค แล้วก็เอาอันเนี้ยไปตากถูกต้องก่อน
ตากแห้งครับ
แล้วตากใจเวลาต่อใดเจ้าในการตากของอันเนี้ยประมาณกี่วัน
ประมาณ 10 กว่าวันครับ10 ถึง 12 วัน
อันนี้ตาก10 กว่าวัน
12 แดดประมาณ
10ถึง 12 วันอีหนออ๋อเวลาตากก็คือเหมือนเมื่อคืนก็เก็บเลยก็เพราะว่ามันหมอกเหมยเกี่ยวก็
คือว่าเอาไอ้พลาสติกโป๊กไว้ครับก็คือเอาโป๊กไว้ครับแล้วตอนเช้ามาเอา
อ๋อ โอเคหมายถึงตอนเมื่อคืนก็คือพลาสติกบล็อกไว้อีหนอโอเคอ่ะทีนี้พอตากเสร็จปุ๊บ10 ถึง 12 วันเสร็จปุ๊บกระบวนการต่อไปทำจะได้ต่อเจ้า
ก็เอาไปสีกะลาเจ้า
อ๋อ อันนี
สีกะลาออก้
คือ
เป็นสีเป็นสารเอาไปสีสาร
โอเค อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสารมันก็เจ้าหลังจากที่เขาตากเรียบร้อย10
สารครับครอบครัว
ถึง 12 วันอันนี้ก็คือได้ประมาณนี้ถูกต้องก็เจ้า
คือว่าเอาไปเข้าเคียงสีแล้ว
สีแล้วอ่ะสีแล้วก็สีแล้วแล้วก็เอาไปตากแล้วก็จะได้ประมาณนี้ถูก
สีแล้ว
เจ้าถูกต้องเจ้า
ต้องก่อน โอเคประมาณนี้นะเจ้าพอ สีเสร็จแล้วเอามาสู่กระบวนการคั่วเลยเหมือนก็เจ้าเยอะ
เจ้าคั่วเลยเจ้า
คั่วอันนี้คั่ว step แรกมันก็อันนี้
อันนี้สเต็กแรกเจ้าเอาเมือกมันออกเจ้าเมือกขาวๆเป็นกากนี่นะเจ้า
เจ้า โอเคซึ่งอันนี้พอเราเอาเหมือกขาวๆออกเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเป็นกระบวนการคั่วถัดไปก็คือเผื่อที่จะให้ได้กาแฟเป็นอันนี้เขาเรียกว่าคั่วอ่อนอีเนาะเยอะคั่วอ่อนเนาะ
เจ้าอันนี้คั่วอ่อนเจ้า
จะคั่วอ่อนอันนี้คั่วเข้มส่วนอันนี้จะเป็นคั่วกลางเนาะคั่วอ่อนเนี่ยมันจะรสชาติประมาณไหนเจ้าเยอะ
เจ้า มันจะออกเปรี้ยวเจ้า
อ๋อออกเปรี้ยวมีความเปรี้ยว
เปรี้ยวมีรสมีความเปรี้ยวออกในตัวเลยเจ้า
อ๋อเออน้อยหนึ่งอันนี้เป็นกาแฟพันธุ์อย่างก็ลืมถามเลย
อาราบิก้าเจ้า
อ๋อเป็นอาราบิก้าเนาะโอเค อันนี้ก็คือคั่วอ่อนอีเนาะคือความเปรี้ยวอ่ะแล้วถ้าเป็นคั่วเข้ม จะให้รสชาติเป็นจะได้เจ้า
คั่วเข้มนี่จะให้รสชาติขมละมุนและได้รสชาติของกาแฟเจ้า
อืมอ่าฮะมันก็จะแบบมีความเข้มๆน้อยใครต้องการ
เจ้ามีความเข้มเจ้า
ความเข้มของกาแฟสารกาแฟนักๆก็คือต้องคั่วเข้มอีเนาะแล้วถ้าเป็นคั่วกลางเจ้าเป็นจะได้
เจ้า เจ้า คั่วกลางก็ ออกกลมกล่อมเนี่ยเจ้าบ่ขมบ่ขมบ่เข้มตะไดนะเจ้า
อืม โอเคแต่ว่ามีคือรสชาติของเชเป็นเขาเรียกว่าผลไม้น้อยหนึ่งอย่างเงี้
เจ้า เจ้า
แต่ถ้าเขาแบบว่า
ยเนาะ
อารมณ์อ่ะคือมันดีดอ่ะ
ต้องคั่วเข้ม
อ่า อ่
<laughs> มันต้อง
ต้อง
า
มีห้องต้องมี
คั่วเข้ม
เออ
ห้อง
ต้องมีดีต้องคั่วเข้ม
เออเออต้องเข้มอีเนอ
ในส่วนของการคัดเมล็ดกาแฟเนี่ยเจ้ามันจะต้องเริ่มจากขั้นตอนไหนเจ้าที่ว่าเขาจะแยกเมล็ดจะคัดเมล็ดออกมา
หนึ่งนะครับ
ตั้งแต่กระบวนการเก็บเลยก็
กระบวนการคือเก็บกับเก็บเชอรี่นะครับเนาะส่วนมากนี่เชอรี่นี่
อืม
ก่อนจะสีเป็นกะลานะครับกระเทาะเปลือกนะมันต้องเอาไปแช่น้ำไว้
แจ่ไว้เหมือนกับเจ้า
เอา แก่ปุ๊บไอ้ตีร้อยนี่คือว่ากาแฟมันจะมีสีกเดียวครับเอาจมคือว่ามันกาแฟที่สมบูรณ์ที่สุดคือกาแฟที่จมลงหลุมอ่ะ
อ๋อ เจ้าเจ้า
อ่าฮะ
เอาตีว่าร้อยนี่คัดเป็นเกณฑ์นะครับเนาะ
ถูกจะมา
โอเค
ครับ
เจ้าก็เจ้า
อ่ะ
ถูกครับ
ต่อที่นี่พอตากเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เม็ดประมาณที่อีถูกต้องกับผู้ใหญ่
เป็นกะลาครับเป็นกะลา
เป็นกะลาแบบอีแล้วที่นี่เขาต้องมาคาดถึงก็เจ้าว่าเมล็ดที่เขาจะเอามาสีเนี่ยมันควรจะเป็นจะได้
มา
อ่า
คือว่าเป็นกะลาปุ๊บ
อ่าฮะ
เราไปสีเป็นสารครับเป็นสารปุ๊บก็อย่าเอา
เจ้า เป็นสาร
เมล็ดที่แตกนะครับคัด
แยก
แหมยางแยกเป็นไอ้
อ๋อ
เมล็ดดีแหมเป็นแหมเกณฑ์ครับ
เป็นอีกเกรดหนึ่งอีนออ๋อ
มีสองเกณฑ์
มันมีกรอบมีหมอดมีอย่างที่อีมีก็
หมอดพอคัดออก
อ่าฮะ
แหมเกณฑ์ครับหมอดหรือว่ากาแฟหูจ้างหรือว่ามีสิบเดียวเนี่ยเอาเกณฑ์จะแยกเป็นกาแฟโบราณแล้วก็
อ่าฮะ อ๋อ
เอาที่ว่าเกณฑ์ดีๆแหมราคามันมีแหมราคา
โอเคซึ่งเวลาเขาขายให้กับลูกค้าเขาก็จะคัดเอาตีเมล็ดดีๆอีน้องเพื่อที่จะคั่วแล้วก็ให้กับลูกค้าอีเนาะประมาณนี้โอเค
ครับ
เอาละเจ้าตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะเจ้าวันนี้เขาจะ ให้ผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือท่านผู้ใหญ่พัชรินทร์นะเจ้ามา ทำกระบวนการวิธีคั่วกาแฟด้วยมือนะเจ้า
สาธิตอีเนาะ
สาธิต ด้วยการใช้นี่อันนี้คือ
วัสดุธรรมชาติ
อุปกรณ์
จากธรรมชาติ
เป็นวัสดุ
เชิญผู้ใหญ่เลยเจ้า
จาก
ธรรมชาติ
เจ้ากะ
ธรรมชาติ
เราจะมาคั่วกาแฟกันนะเจ้านี่คือวัสดุธรรมชาติแต้ๆเลยเจ้า ที่เขาจะมาคั่วกาแฟ
ไม่ไผ่
โอเคแยกอุปกรณ์ในการที่จะคั่วกาแฟนี่มีอย่างของนี่จ้ะ
กันเจ้า กะบ่มีอย่างเลยเจ้า
อันนี้เป็นไม้
นี่เป็นไม้เจ้านี่เป็นไม้คนกาแฟนะเจ้าเนาะ
คั่ว โอเค แล้วอันนี้
แล้วก็มีกระทะเจ้าก็มีแก๊สเจ้าแล้วก็มีตรงนี้ก็คือว่าเอาไว้บังลมเจ้าเพื่อควบคุมอุณหภูมิของกาแฟเจ้า
เอ่อ อ๋อ เอ่อ อ๋อเจ้าเย่ก็เนี่ยถ้าจะเอี่ยมันบ่ฮ้อนกะเราบ่มีผ้ามา เวลาเราคั่วอีเนี่ยเราต้องมีผ้า มาจับก็มันฮ้อนนะ
บ่มีบ่
อ๋อ
ใจเจ้า
บ่ต้องใจอ๋อเจ้าโอเค
เจ้า
โอเคซึ่งอันนี้เขาจะเริ่มทำการคั่วเลยเนาะ
เจ้า
โอเคอ่ะเย่
ตัวนี้ก็
เอาตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้
อ่าตัวนี้เนาะเป็นการคั่วรอบสองอีเนาะเพราะว่าเขาคั่วรอบแรกเพื่อที่จะเอา
เจ้า
เปลือกออก
ไอ้ก็เมือกออกอ่า
เจ้าแล้วเราก็จะ
เปลือกออก
เมือกออก
เอากาแฟมาใส่นะเจ้าเนาะอยู่ที่ว่าเราพอประมาณนะเจ้าเนาะ
เดี๋ยวเจ้าเย่ ไฟเนี่ยประมาณไหนเจ้าไฟ
จ้า
เย่น้องขอเจ้อี้ได้ก่อน
เอาได้เจ้า
อ่า อีนะอีนะดูไฟกำนอก
เจ้าแล้วก็เราจะมาดูไฟแล้วเราก็บ่ต้องเอาแรงนะเจ้าเนาะ
อ่า ต้องใจไฟประมาณไหนกลางอ่อน
มันอ่อนๆอ่อนๆ
ประมาณนี้นะเจ้าเนาะ
ไฟอ่อนบ่
หน่อย
อันนี้เป็นไฟอ่อนโอเค
ใส่ไฟอ่อนเจ้าเพราะว่าตอนแรกเราจะเปิดไฟแรงน้อยให้กระทะมันควบคุมความร้อนนะเจ้าเนาะ
อืม
นอกว่า
เอากระทะเขาตั้งเจ้า
โอเคอ่า เสร็จปุ๊บ อ่า โอเคเจ้าเย่เริ่มเลย
เทกาแฟเข้าใส่นะเจ้าเนาะ
ใส่นักไปเยอะ
พอประมาณเจ้า
อ๋อ อันนี้สัก200 กรัมก็
เจ้า
อืม
นี่ได้เลยเจ้า
เอาหมดเลย
อ๋อทั้งหมดเลยอีเนาะ พอเสร็จปุ๊บ
โอ้ยค่ะ
อ่ะคั่วจะได้วิธีการคั่ว
กะ วิธีคั่วนะเจ้าเนาะเราก็จะคนไปเลยๆเลยเจ้า
อืม
คนไปเลยๆนะเจ้าเนาะการคนกาแฟเนี่ยเจ้าเพื่อระบายความร้อนออกนะเจ้าเนาะ
อืม
ควันที่มันมีกลิ่นนะเจ้ามันจะออกหมดเลยเจ้าเราจะคนไปเลยๆแบบนี้เลยเจ้าคนไปเลยๆบ่หยุดเลย
คนใช้เวลาเหมือนกันเยอะ
กะ
ถ้าไฟ
เหมือนอยู่เจ้า
จำนวนเก้าอี้แล้วไฟประมาณนี้
กะ
เมินนี่ใช้เวลาที่ชั่วโมงถึงชั่วโมงก็อ๋อ20
ประมาณ 20 นาทีเจ้า
นาทีเนาะ
เจ้าเพราะว่าเราคั่วรอบสองแล้วเจ้า
อ๋อโอเค
ประมาณ 20นาทีเจ้าเนาะ
คั่ว
คือการสังเกตว่าปอหรือยังนี่คือดูจากสี
ใจเจ้า
ประมาณนี้เลยนั่นก็เจ้า
เรา
อืม
ใจ
คั่วอย่างนะ
ถ้าเราจะเอาคั่วอ่อนกะดูสีประมาณนี้เลยเจ้าเนาะ
อ๋อ
อืม
ถ้าว่าจะเอาคั่วกลางกะมันเอาสีประมาณนี้ก็คือ เข้มจากตรงนั้นมานิดนึงเจ้า
อ่า
ดูที่ความมันว้าว
เออเนี่ยอันนี้เนี่ยกำลังจะถามอยู่ว่า
ของสีของกาแฟนะเจ้าเนาะ
คั่วเข้มเนี่ยมันจะมีความมัน
เจ้า
อ่า
เหมือนกับมันเคลือบไก่
ของน้ำมันออกมาก่อนเออ
เราคั่วไปแล้วก็สังเกตไปตัวเองนะเจ้าเนาะสังเกตกาแฟไปตัวว่าเขาจะเอาระดับไหนแล้วถ้าเราจะคั่วอ่อนเราก็ขอดูสีกาแฟนะเจ้าเนาะถ้าจะคั่วกลางก็ดูสีกาแฟเหมือนกัน
อืม นะคะ อ๋อแล้วเราต้องคนตลอดเวลาก่อนถ้าเขาบอกคนนี่มันจะทำให้
คนตลอดเจ้า กับรสชาติกาแฟจะบ่อร่อยเลย
อ๋อ
อ๋อ
กินก็จะบ่หอมเจ้า
เจ้า
ไม่ตัว
มันจะไหม้ไปเลยนะเจ้าเนาะ
อืมอ่าฮะ อ๋อ เออเขาสามารถใช้กระทะอย่างอื่นได้ก็เจ้าอันนี้เป็นกระทะทองแดงเนาะ
ได้เจ้าแต่ว่า
ท้องเหลือง
เออทองเหลืองอัน
ต้องเหลียว
ทองเหลือง
น่ามุกมุกมุก
<laughs> อ๋อ
ได้เจ้า
จะดูว่าทุกคนสนใจฟังโค
แต่
แม่
เองเนาะ
กระทะทองเหลืองเนี่ยเปิดจะควบคุมความร้อนได้ดีนะเจ้าเนาะ
แม่น อ๋อเจ้า
อ๋อ
แต่กระทะทำกับข้าวบ้านเราก็ได้เนาะ
กระทะ
เจ้า
แต่บอกใครดีเท่าใด
เราใจเฉพาะเลยเจ้า
อ๋อเจ้า
ต้องเหลียง
คือเฉพาะคั่วกาแฟห้ามเอาไป
อ่า
อืม
ทำกับข้าวมันก็จะ
กิน
ใจเจ้าเฉพาะอะไรเจ้า
หอมแล้ว เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
เริ่มมีความหอมเนาะ
แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะเจ้าเนาะ
อืมเจ้า
จะเนี่ยเจ้า
น้องขอลองคนได้ก็เจ้าวิธีการคือคนจับได้ซี่เนาะ
เอาเลยเจ้า จะ
ซ้ายไปขวาน่ะ
เอาตามถนัดมือเลย
อ๋อตามถนัด
ซ้ายไปขวา
เจ้าเนาะ
อ๋อ
อ่า
คนไป
ซี่นะ
หมุนไปในทางเดียวกันตลอดเลย
เรื่อยๆเลยนะเจ้าเนาะ
ได้ได้
เจ้า
ห้ามหมุนไปหมุนมาอีกก็
อ่าฮะ
เจ้า
เดี๋ยวมันจะคว่ำ
ซี่ได้ก็เจ้าเยอะ
ได้เจ้าได้เจ้า
อ๋อ
การโค้นเนี่ยเขาจะจ้าหรือเร็ว
หยุดแล้วแต่
แล้วแต่
อื
ห้ามหยุด
ม
แต่ห้ามหยุด
แต่กาแฟใกล้ใกล้จะได้ถี่เลยเราจะคนเร็วหน่อยหนึ่งเจ้า
อ๋อเจ้าเพื่อข้ออย่างเจ้าเยอะ
ก็ ความ
มันจะไหม้ก่อน
ใจความกินความไหม้มันจะขึ้นมา
มาแจ้งมา
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
เจ้าเนาะระดับของมัน เนี่ยถ้าเราคนจ้าเนี่ยเจ้าเม็ดกาแฟมันจะกลาง
อืม เร็วเร็วเร็วใหญ่เร็ว
อ๋อมันจะไหม้บ่เต่า
เจ้า
อ๋อเออบอสม่ำเสมอเนาะ
กัน
ใช่สีกาแฟมันจะบ่
ความสม่ำเสมอ
จะบ่ได้ประมาณนี้เจ้ามันจะบ่เสมอกันเนาะ
อ๋อเจ้าเจ้า
ถ้าเราคนช้า
อืม อ่าฮะ
กาแฟ
เร็วๆหน่อย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็เร็วๆหน่อยอ่าอ่า
<laughs> แล้วมันมีผลอย่างก็คนคั่วก็ยังว่าถ้าเขากินกาแฟนักล่ำเนี่ยเขาจะนอนบ่หลับอีเนี่ยแล้วเขา คนอยู่จะเนี่ยเขาสูดกินเข้าไปจะทำให้เขานอนบ่หลับก็
บ่
บ่เกี่ยว
เป็นหยังบ่เกี่ยว
มันบ่ได้กิน
เนาะ
นะเจ้า
บ่ได้มันบ่ได้กินมีแต่กิน
โอเคโอเค นึกว่าสูดกินแล้วก็จะทำให้นอนบ่หลับอีแน่
เออ เริ่มมีความหอมอ่ะ
เห็นไหม
คนเร็วอีกนิด คนเร็วอีกนิดนึง
ใครลองเชิญเลยนะเจ้า
ครับแต่ลองค้นครับ
คนเร็วเลยคนเลย
ซอยก้นน้อยก็ได้นะ
เออ
<laughs>
อ่า
ลีลาลีลาลีลา
ครับ ครับมีละซอยก้นน้อย
อันนี้คือเนี่ยปกติตีขายก็จะประมาณนี้มันก็ของขายตามบ้านนี่เนาะ
เจ้า เจ้า ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เนี่ยนะเจ้าเขาจะมีการสาธิตการคั่วกาแฟด้วยมือซึ่งถ้าท่านไหนที่มาแอลงานกาแฟแม่ลัวนะเจ้า
อืม
คนเร็วๆเออประมาณนั้นแหละ
แนวนี้ ที่แม่ลัวเองนะเจ้าสามารถมาทดลองเองได้เลยนะเจ้าว่าถ้าท่านไหนอยากลองคั่วอีนะขึ้นมาแอลงานนะเจ้าแล้วก็สามารถที่จะ
เริ่ม นี่มัน มันดังแล้วนะกุ้ง มันดังแป๊บ
มาขอคั่วกาแฟได้เลย
ใช่ เวลามันดังแป๊บอันแรกอย่างเงี้ยมันเป็นสัญญาณอย่างก็ว่าโอเคแล้วอย่างงี้
กาแฟเปิดจะเริ่มร้อนแล้วเองเจ้า
แต่ก่อนมันจะดังแป๊บตีเลยนะ
ใช่ เจ้า
บ่ยากนะเจ้าแล้วก็บ่ง่าย
ต้องละเอียดอ่อนนะกาแฟต้องละเอียด
เริ่มมีความ
บ่ยากแล้วก็บ่
อ่อน
หอม
ง่าย
ต้องละเอียดอ่อนหน่อย
แต่มันจะลักษณะนี้เราจะก่อนเวลาคั่วจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
หอม
น้องมีความรู้สึกว่าขัวมันไหม้อ่ะ
บ่ไหม้บ่ไหม้
แต่บ่ไหม้อันนี้คือได้อันนี้คือได้อยู่เนาะ
อยู่ที่เราคนเจ้า
ยังเตี๋ยวบ่ออกสีเจ้ะ
น้ำหนักประมาณนี้โอเคมันก็เยอะ
เจ้า คนเร็ว
นี่นะเจ้าทุกคนถ้าอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่สนุกสนานที่ได้ความรู้และก็ได้หลายๆอย่างบนพื้นที่ของบ้านแม่ลัว วันที่18นี่นะเจ้าเชิญชวนทุกท่านเลยว่า18พฤศจิกายนเนี่ยคือขึ้นมาแอลบ้านแม่ลัวเจ้านะคะมันเป็นกิจกรรมของ สมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวและสมาคมธุรกิจเพื่อการท่องเที่ยวและบริการจังหวัดแพร่เจ้า
นี่เริ่มจะใกล้แล้วบอเริ่มใกล้ละ
เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
เปลือกมันเริ่มออกนะครับอันนี้คือเปลือกมันเริ่มออกแล้วเนี่ย
อ๋อมันยังมีเปลือกอยู่กะ
พอกินเริ่มหอมละ
สีใกล้เคียงบอ ได้เนอะ โอเคอันนี้จะเป็นขั้วอ่อนอีนอ
ว่าง
แล้วทีนี้เขาต้องการจะให้สีเป็นขั้วกลางถ้าขั้วกลางจะสีประมาณนี้เพราะฉะนั้นเขาจะคั่วตอแห่งน้อยหนึ่งอีนอเย้
เจ้าคั่วต่อไปเรื่อยๆจนได้สีเนี่ยเจ้า
อ๋อ จากขั้วอ่อนโดยปกติอันนี้เกินไปละอ่อนบ่ได้ละเกินอ่อน
อ๋อ เกินออนละ ใกล้จะก๋างละ
ก็คั่วก๋างก็คือ
โอ้ย สวยอะ
แล้วก็กาแฟนี่ความมันเปิ้นจะเริ่มออกแล้วนะเจ้าเนาะ เมล็ดกาแฟ ความมัน
แสดงว่าเมล็ดกาแฟมันมีน้ำมันอย่างอยู่ตวยมัน
ใช่ ความมันจะออก ถ้าเราบ่คนมันจะไหม้ไปเลยนะเจ้าเนาะ
ถ้าเวลาคนมันก็ต้องคนหื้อทั่ว
ใช่
เนาะ ใช่ เพราะว่ามันจะบ่สม่ำเสมอ โอ้ สีมันใกล้แล้วนะ
อันนี้นะเจ้า ต๋อนเนี้ยเฮาคั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาลองจิมผ่อนะเจ้าว่า เม็ดกาแฟตี้คั่วเสร็จใหม่ๆ เนี่ย รสชาติมันจะประมาณไหน สุดยอดมากเลยอะ หอม แล้วมันมี
รสเปรี้ยวก่อ มีความ
ออกเปรี้ยวนิดๆ มัน ขมหน่อยๆ แล้วมันจะมีความมันนะเจ้า
มันเหมือน
แล้วก็กินแบบ หอม อันนี้หอมแต๊ๆ เลยนะเจ้า ต้องมาลองเจ้า ถึงจะฮู้
สุดยอด